พวกเรา Top News ตั้งใจคัดสรรสินค้าดีมีคุณภาพราคาย่อมเยาเหมาะสมสำหรับแฟนๆทุกท่านซื้อสินค้าจาก Top News ได้ของดีมีคุณภาพอย่างแน่นอนครับ ซื้อของดีจากเราได้ของดีมีคุณภาพมีประโยชน์ที่สำคัญเป็นกำลังหลักให้ท็อปนิวส์ได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไป วันนี้ทีมข่าวท็อปนิวส์ได้รับการร้องเรียนมาจากประชาชนนะครับขอให้ช่วยกันตรวจสอบ การจัดกิจกรรมค่าย YV Reform ไขข้องใจ ทำไมต้องปฏิรูป นะครับเนื่องจากคนที่มาร้องเรียนนะฮะก็เห็นว่า มี หนุ่มๆนะครับสาวๆจะไปสมัครเข้าร่วมกิจกรรมของค่ายนี้ก็เป็นกังวล นะครับ กิจกรรมของค่าย YV Reform ไขข้องใจทำไมต้องปฏิรูปจัดขึ้นโดยแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมและไอลอ สองเจ้านี้พอเอ่ยนามก็รู้เลยนะฮะว่าเนื้อหากิจกรรมมันจะออกไปในโทนไหนนะครับจะจัดในวันที่6ถึง9กรกฎาคมที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา
อืม
ในเพจ Facebook แนวร่วมธรรมศาสตร์นะครับแจ้งรายละเอียดการจัดกิจกรรมนี้บอกว่าพบกับกิจกรรมใหม่ ของแนวร่วมธรรมศาสตร์และไอลอในรูปแบบค่ายที่จะพาทุกคนไปเรียนรู้พร้อมไขข้อข้องใจว่าปฏิรูปแล้วได้อะไรทำไมต้องปฏิรูปและปฏิรูปอย่างไรให้สถาบันกษัตริย์สามารถยืนได้อย่างสง่าท่ามกลางสายลมและการเปลี่ยนแปลงนะครับคุณสมบัติอายุ 18-25 2. มีความสนใจในประเด็นการเมืองสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยข้อ 2มาเลยนะฮะต้องสนใจประเด็นการเมืองสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยข้อ3มีความรับผิดชอบข้อ4สามารถเข้าร่วมกิจกรรมในวันที่6ถึง9กรกฎาคม4วัน3คืนที่เขาใหญ่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง17มิถุนายนประกาศผล18มิถุนายนจากการตรวจสอบลิงก์
อืม
รับสมัครเข้าร่วมค่าย พบว่า นอกจากสอบถามข้อมูลส่วนตัวทั่วไปแล้วยังมีการสอบถามมุมมองต่อข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ด้วยอย่างเช่น เห็นด้วยหรือไม่กับวลีคนเท่ากันเพราะอะไร เห็นด้วยหรือไม่กับ10ข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ที่ถูกเสนอโดยกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมอย่างไร นะครับ ถ้าแก้ไขและปรับปรุงได้จะแก้ไขอะไรใน10ข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ นี่ท่านผู้ชมฮะ
อื้อฮือ
นี่ถามนะฮะใครที่จะสมัครไปเข้าค่ายเนี่ยเขาถามไปถึง10ข้อเรียกร้อง10ข้อเรียกร้อง นะครับ ซึ่งมันก็ลิงก์ต่อมาจากเหตุการณ์ชุมนุม10สิงหาคม2563ที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแล้วนะครับกิจกรรมการชุมนุมนั้นนะครับเป็นการล้มล้างการปกครอง นะครับเป็นการล้มล้างการปกครองและให้เลิกกระทำการในอนาคตนะครับ เลิกกระทำการในอนาคตแล้วหลังจากชุมนุมที่ธรรมศาสตร์รังสิตเมื่อ10สิงหาคมปี63แล้วต่อมาก็มี10ข้อเสนอของผู้ชุมนุมออกมาแต่ละข้อท่านผู้ชม
โอ้โฮ
ยกเลิกมาตรา6ของรัฐธรรมนูญข้อ1เลยนะฮะมาตรา6ของรัฐธรรมนูญก็คือ ถ้าผู้ใดจะกล่าวหาฟ้องร้องกษัตริย์มิได้ให้สภาผู้แทนราษฎรนะฮะพิจารณาความผิดของกษัตริย์ได้
อืม
เห็นไหมที่กษัตริย์เขาระบุเอาไว้เลยนะครับ ใน มาตรา6ของรัฐธรรมนูญนะครับก็คือข้อ1เนี่ยนะฮะมาตรา6นั้น องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้แต่เขาจะแก้ข้อนี้ให้ละเมิดได้
อืม
นะข้อ2ยกเลิก มาตรา112ยกเลิกนะไม่ใช่แก้ไขข้อ3ยกเลิกพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับข้อ4ตัดลดงบประมาณแผ่นดินที่จัดสรรให้กับสถาบันพระมหากษัตริย์ ข้อ5ยกเลิกส่วนราชการในพระองค์ข้อ6ยกเลิกการบริจาคและรับบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลข้อ7ยกเลิกพระราชอำนาจในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองในที่สาธารณะ
อืม
คือไม่ให้พระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชดำรัสในที่สาธารณะ
อืม
ไม่ให้พูดนะนี่เพียงแค่นี้ท่านผู้ชมฮะ คือแต่ละข้อมันรับไม่ได้เลย
ใช่10ข้อนั้นหนักมากนะ
ใช่แต่ไอ้คนจัดค่ายนี้นะฮะเอาไปถาม ว่า เห็นด้วยหรือไม่กับ10ข้อเรียกร้องนะฮะถ้าแก้ไขปรับปรุงจะแก้ไขอะไรใน10ข้อเรียกร้องนี้
อืม
ยังเล่นอยู่กับ10ข้อเรียกร้องนี้
ใช่
ผู้ปกครองเลยเป็นห่วงนะฮะคนที่จะไปเข้าค่ายในวันที่6 7 8 และ9กรกฎาคมที่เขาใหญ่ ผมก็ไม่ทราบนะว่าหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานไหนที่จะคอยติดตามสแกนแล้วก็ดูนะฮะว่ามันมีความไม่ชอบมาพากลแล้วก็มีอะไรที่มันหมิ่นเหม่จะผิดกฎหมายหรือว่าจะล่วงละเมิดหรือไม่ไม่รู้ว่าหน่วยงานไหน
อืมอืม
นะครับ แล้วจะไปอยู่ที่ไหนของเขาใหญ่
ใช่
ใช่ไหมฮะเจ้าของพื้นที่ว่ายังไง
เออ อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
เจ้าของพื้นที่ว่ายังไงเหมือนอย่างที่ไปจัดเสวนาที่มอ.ปัตตานีเจ้าของพื้นที่อธิการบดีคณบดีว่ายังไง ใช่ไหมฮะ
นี่แล้วมันชัดเจนว่าการจัดกิจกรรมครั้งเนี้ยจุดเริ่มต้นมันคือ10ข้อเรียกร้องนั้นเห็นไหมเพราะมันมีการถามในช่วงที่เขาให้สมัครผ่านทางออนไลน์ ฉะนั้นจุดเริ่มต้นมันคือ10ข้อเรียกร้องนั้นและ10ข้อเรียกร้องนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายขัดรัฐธรรมนูญนะมันเป็นสิ่งที่ผิดแต่เขาเอามาเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่
นะเอามาเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าค่ายแห่งนี้ และอย่างที่คุณหนกบอกแล้วหน่วยงานด้านความมั่นคงจะปล่อยแบบนี้เหรอ
นี่
ทั้งที่มันก็รู้เจตนารมณ์ของเขาแล้วนะ
ใช่แม้ว่าเขายังไม่ได้เข้าค่ายเขายังไม่ผิดนะเพียงแต่ว่าดูลู่ทางแล้วเนี่ยแนวโน้มเนี่ยมันไม่น่าจะดี ใช่ไหมฮะดูแล้วมันน่าเป็นห่วง
มัน ใช่